อ่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวจะพาไปร้องกรูกันดีกว่าเขาบอกว่าใช่เพราะว่าที่นี่จังหวัดสุรินทร์ค่ะเขามีการจัดงานสืบสานงานประเพณีของดีบ้านฉันบุญร่วมมิตรสัญจรแล้วก็ชาวบ้านเขาสนุกสนานเฮฮาเต็มไปด้วยรอยยิ้มเพราะว่าอะไรไปชมภาพกันค่ะ
กรูเหรอ เดี๋ยวเมื่อกี้ผมเห็นเห็นอะไรแวบๆมันร่วงหรือเปล่า
ยังไงคะ อะไรคะ โอ้ลูกเราเก็บขึ้นมาใช่ไหม
สากอะ
อ่ะคุณผู้ชมคะนี่คือบรรยากาศแห่งความสนุกค่ะบรรยากาศแห่งรอยยิ้มนะคะที่เรานำมาฝากกันแล้วก็เป็นบรรยากาศที่เชื่อได้ว่าพี่น้องคนไทยหลายท่านเนี่ยรอคอยมานานจากสองปีที่ผ่านมาเราไม่ได้มีงานแบบนี้นะคะคุณผู้ชมนี่คือประเพณีค่ะที่เขาจัดขึ้นที่จังหวัดสุรินทร์นะคะงานสืบสานงานประเพณีของบ้านของดีบ้านฉันบุญร่วมมิตรสัญจรนี่คึกคักทีเดียวนะคะหลังจากที่เข้าสู่สภาวะปกติเนี่ยบรรยากาศเหล่านี้ก็เริ่มกลับมาความสนุกสนานส้มตำลีลาต้องมาค่ะคุณผู้ชม
อืม ครับ
แล้วเขาบอกว่างานในครั้งนี้นะคะจัดขึ้นที่วัดบ้านโนนสวรรค์ตำบลพระแก้วอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์เพื่อให้ชาวบ้านสิบแปดหมู่บ้านเขามารวมตัวกันถามว่ามาทำอะไรก็มาร่วมทำบุญตักบาตรแล้วก็ทำกิจกรรมร่วมกันแบบนี้แต่ละทีมค่ะที่เขาเข้าแข่งขันกัน ยอมกันซะที่ไหนนี่โอ้โห
โอ้โห
คือต้องวนรอบโต๊ะแบบนี้โอ้โห
โอ้ยดูดูดูควงสากดู
ดูคนตำซะก่อนเนี่ยลีลาได้จริงๆทั้งชุดทั้งควงสากมาเต็มๆเลยนะคะบางคนก็มาแบบอ่อนช้อยก็มีนะโอ้โห
โอ้ยนี่นี่นี่
อร่อยไหมเนี่ย
ครับ
เห็นแล้วอยากทานเหมือนกันนะ
เออดูแซบอยู่นะ
เออเนี่ยค่ะครบเครื่องจริงๆคุณผู้ชมอ่ะทีนี้ ต้องบอกนะคะคุณผู้ชมเขาก็บอกว่าการทำแบบนี้เนี่ยก็เป็นการถอดแบบวิธีวิถีชีวิตของชาวบ้านที่เอามานำเสนอกันบางคนเขาก็ทำท่าคล้ายกับการแหย่มดแดงแบบนี้ค่ะ
อันนี้เหรอ
แล้วก็ทำเหมือนจริงนะคือพอแหย่เสร็จปั๊บใช่ไหมมดเขาก็จะล่วงลงมาพอมดล่วงลงมาทำยังไงคะตบไอ้ตรงก้านยาวๆค่ะ ภาษาอีสานเขาเรียกว่าไม้เศร้า
ครับ
ตบตรงไม้เศร้าอ้าวแล้วพอตบตรงไม้เศร้าปั๊บมดมาเกาะที่ตัวทำยังไงสะบัดสิคะเอามือไปปัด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 แบบนี้ที่สุดก็ได้ไข่มดแดงมากินนะคะก็เป็นการเรียกเสียงหัวเราะเรียกเสียงเฮฮาแล้วก็เป็นการสืบทอดประเพณีท้องถิ่นด้วยนะคะเออมางานนี้ต้องบอกว่าอิ่มทั้งบุญอิ่มทั้งท้องค่ะแต่จะอิ่มกว่านี้นะส่งมาให้เราทานหน่อยได้ไหมหรือว่าตำโชว์ที่นี่เลยดีไหม
อืม จะไปขอแจมด้วยเหรอ
โอ้ดิฉันชอบทานส้มตำมากเลยค่ะ
ครับเพิ่งรู้มีการไล่ลำแบบนี้เหมือนกันนะ
ค่ะ
ลำแหย่มดแดงเอ่อ
ใช